สวัสดีครับ ผมโค้ชพลดอนจำนงเวทนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาเคลียร์เรื่องแผนรายได้ของ World Pay Plan นะครับ หรือแผนการจ่ายรายได้ของธุรกิจ World Global Network ให้ทุกท่านได้เข้าใจกันนะครับ ก็มีอยู่แค่ สาม ข้อครับ ง่ายๆนะครับ ก็เนี่ยครับตามนี้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูแต่ละข้อกันนะครับ ข้อแรกเรื่อง Fast Start Bonus นะครับ ก็คือรายได้จากการสร้างลูกค้าหรือผู้จำหน่าย Smart Rich Band นะครับ อัจฉริยะเรื่องตรวจวัดสุขภาพนะครับ ซึ่งจะมานำร่องนะครับในประเทศไทยเป็นตัวแรกเลยนะครับ จะราคาเครื่องคือ เก้าพันสามร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเครื่องนะครับ ท่านจะได้ค่าแนะนำนะครับ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับต่อเครื่องนะครับ อันที่สองก็คือการสร้างผู้จำหน่ายนะครับ หรือการแบบขายส่งนะครับ ก็คือการขายแพ็คนั่นเองนะครับ ในราคาแพ็กเกจ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รายละเอียดมีอะไรนั้นเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันทีหลังนะครับ ก็จะได้ค่าแนะนำนะครับอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทต่อหนึ่งแพ็กเกจเลยนะครับ อันนี้คือรายได้ข้อแรกมีแค่นี้เองนะครับ แนะนำได้ก็ได้นะครับ ง่ายๆนะครับ ทีนี้มาดูรายได้ข้อที่สองครับ เรื่องของ Dual Team Bonus นะครับ เป็นรายได้ที่เกิดจากการบริหารทีมตามแผน Binary นะครับ ก็คือสร้างทีมซ้ายและทีมขวานะครับ ซึ่งจะจ่ายสูงสุดที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งในการเปิดตัวครั้งแรกประเทศไทยนี้ เราจะเน้นแพ็กเกจเดียวที่จ่ายสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ Executive Package นะครับ ก็มาดูครับว่าที่มามีอย่างไรนะครับ ตัวเราเองเราต้องสร้างทีมซ้ายทีมขวา พูดง่ายๆคือแผน Binary ทำแค่สองสายงานพอนะครับ ตัวท่านนะครับแบ่งครึ่งเลยนะครับ หาแค่สองคนนะครับ คือใน A ใน B วางฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ เมื่อใน A ใน B นั้นนะครับเข้ามาร่วมมาเป็นนักธุรกิจอิสระของเราก็คือเปิดแพ็กเกจนั่นเองนะครับ ก็จะมี ห้าร้อย คะแนนเกิดขึ้นทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ เมื่อเกิดอย่างนี้จะเกิดการจับคู่จ่ายนะครับ จับคู่จ่ายที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าร้อย ซี วี นะครับ คือ ห้าร้อย กับ ห้าร้อย เอามา หนึ่ง ห้าร้อย นะครับ จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ เป็น หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยก็คือ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ และตรงนี้นะครับทุกคนนะครับก็จะต้องสร้างสองสายงานเช่นกัน B ก็สร้างสองสายงานเช่นกันนะครับ สมมุติว่าสร้างแค่สองคนนะครับ ก็จะเกิดการจับคู่จ่ายทุกครั้งนะครับ เมื่อเปิดแพ็กเกจนะครับ ก็คือ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ดูนะครับ ทุกเส้นที่ผมเชื่อมโยงนี่คือเกิดรายได้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ นะครับ ทุกคนนะครับ ในชั้นถัดไปก็จะสร้าง สองสายงาน สองสายงานอย่างนี้เช่นกันนะครับ แล้วก็จับคู่จ่ายนะครับ จับคู่จ่ายที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกเส้นที่เชื่อมโยงนี่คือ สามพันห้าร้อย บาททั้งหมดเลยนะครับ เราจะสังเกตเลยนะครับว่า โอ้โห ไม่จำกัดชั้นลึกเลยนะครับ เท่าไหร่ก็จ่ายนะครับ เรามาดูแค่ชั้นแรกนะครับ เมื่อเราสปอนเซอร์ตรงเลยนะครับ ทั้ง A และ B ด้วยตัวของเราเองเนี่ย เราจะเกิดค่าแนะนำนะครับ แพ็กเกจละ เจ็ดพัน บาทนะครับ อย่างนี้คือเท่ากับ สอง แพ็กเกจเลยนะครับ แล้วก็จะบวกกับค่าจับคู่จ่ายอีก สามพันห้าร้อย บาท ก็คือ หนึ่ หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเห็นไหมครับ มาแป๊บเดียวเกือบ สองหมื่น เลย แค่ในชั้นแรกนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ และชั้นต่อไปนะครับ ถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่สปอนเซอร์เองนะครับ ลูกเราอาจจะแตกออกไป หลานเราอาจจะแตกออกไป หรือจะเป็น upline โยนมาให้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเกิด สามพันห้าร้อย บาททุกคู่จ่ายเลยนะครับ โดยทั้งหมดนี้นะครับ World นะครับ จ่ายให้สูงสุดเลยนะครับ ถึง ห้าจุดสองห้า ล้านบาท หรือ ห้าล้านสองแสนห้าหมื่น บาทต่อสัปดาห์นะครับ สูงที่สุดในโลกเลยนะครับ ก็รายได้ตรงนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ทีนี้มาดูที่มาของคะแนนนะครับ ที่จะเกิดเป็นคะแนนจับคู่จ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเกิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ คะแนนมาจากไหนบ้างนะครับ ก็มาจาก สี่ รายการนี้นะครับ โดย สอง รายการแรกจะเป็นคะแนนที่มาจากลูกค้าของเรานะครับ ลูกค้าซื้อตัวฮีโร่หนึ่งเครื่องนะครับ เราจะได้ หนึ่งร้อย คะแนน ถ้าลูกค้ามาชำระค่าแอปพลิเคชันรายเดือนเราก็จะได้ ห้า คะแนนนะครับ อันนี้มาดูส่วนของผู้จำหน่ายนะครับ หรือนักธุรกิจที่อยู่ในสายงานเรานะครับ ถ้าเขาเปิดแพ็กเกจนะครับ เราจะได้ ห้าร้อย คะแนนนะครับ หรือเขาไปทำให้ใครเปิดแพ็กเกจก็ตามนะครับ จะเกิด ห้าร้อย คะแนนในสายงานของเรานะครับ และถ้านักธุรกิจนะครับ มีการชำระแอปพลิเคชันแบบขายส่งนะครับ คือชำระทีเดียวจะเป็นการชำระแอปพลิเคชันของ Helo สี่ ชุดเลยนะครับ จะเกิด สามสิบ คะแนนนับ สี่ รายการนี้นะครับ ถ้าเกิดขึ้นมานะครับ จับคู่จ่ายทุกคะแนนโดยไม่มีขั้นต่ำนะครับ ว่าจะต้องได้ หนึ่งร้อย สองร้อย หรือ สามร้อย คะแนนก่อนถึงค่อยจับคู่จ่ายนะครับ ตรงนี้คะแนนเดียวก็จับคู่จ่ายนะครับ ง่ายๆนะครับ ตามนี้นะครับของ Duo Team Bonus นะครับ ทีนี้เรามาดูรายได้ในข้อที่ สาม กันนะครับ ก็คือ Generation Matching Bonus รายได้นี้นะครับ นิยามมันง่ายๆนะครับ ก็คือว่าถ้าในกลุ่มสปอนเซอร์สายตรงของเราไม่ว่าจะชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลนชั้นโหลนหลูนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเขาเกิดรายได้ฟังดีๆนะครับ ถ้าเขาเกิดรายได้เราจะได้เปอร์เซ็นต์จากการที่เขามีรายได้นะครับ ไม่ได้ไปหักหัวคิวจากเขานะครับ แต่ทาง World จะจ่ายให้ท่านเองแค่ยืมฐานของเขามาคิดเท่านั้นเอง อย่างเช่น ถ้าชั้นลูกหรือ generation ที่หนึ่งของท่านเนี่ยเกิดรายได้ขึ้นมาหนึ่งล้านบาทเราจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จากรายได้ของเขานะครับ ก็คือ หนึ่งแสน บาทนะครับ แค่ชั้นเดียวไหมไม่ครับ World จ่ายให้ลึกเลย สิบ ชั้นนะครับนะครับ สองชั้นแรกจ่ายที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และชั้น สาม ถึงชั้น เจ็ด จ่ายที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้น แปด ถึงชั้น เก้า จ่ายที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนท่านจะได้รับกี่ชั้นนั้นก็ขึ้นอยู่ว่าเรามีตำแหน่งอะไรนะครับ ก็ขอให้ไปติดตามในรายละเอียดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะพูดย่อๆนะครับ ทีนี้นะครับมาดูท่านจะได้สิทธิ์อะไรท่านถึงจะได้ <laughs> matching bonus ท่านจะต้องทำโครงสร้างยังไง ก็คือทำโครงสร้างแค่นี้ครับ Team Development นะครับ โครงสร้างนี้ชื่อว่า Team Development นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่า ที ดี นะครับ ตัวเราเองนะครับ หา สอง คนพอนะครับ คือ A กับ B เท่านั้นจบนะครับ ที่เหลือไปช่วยให้ A หา สอง ไปช่วยให้ B หา สอง ถ้าท่านทำโครงสร้างนี้ได้นะครับ ขอครั้งเดียว ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ทำได้เมื่อไหร่นะครับทางด้าน World นะครับจะจ่ายนะครับ Matching โบนัสให้กับท่านทันทีเลยนะครับ และถ้าถามว่าต้องทำทุกเดือนไหมไม่ครับทำครั้งเดียวพอนะครับ โดยที่อนาคตเราไม่สนใจนะครับว่า A B หรือ เอ หนึ่ง เอ สอง หรือ บี หนึ่ง บี สอง อาจจะเลิกลาธุรกิจไปล้มหายตายจากไป ปล่อยเข้าไปนะครับเราทำครั้งเดียวถือว่าเราได้สิทธิ์นั้นตลอดไปนะครับด้วยสามข้อของรายได้นี้นะครับทำให้คุณลาเมียนะครับซึ่งไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนชาวตูนิเซียนะครับใช้เวลาไม่ถึงห้าปีนะครับมีรายได้ต่อเดือนสูงที่สุดนะครับเป็นอันดับสิบสองของโลกเลยนะครับว้าวนะครับเป็นอะไรที่น่ามหัศจรรย์มากนะครับก็ถ้าเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับกับรายได้ที่เกิดการ auto ship ได้ง่ายขนาดนี้นะครับขอให้ท่านนะครับลองนะครับติดต่อคนที่ท่านรู้จักที่เป็นนักธุรกิจตรงนี้อยู่แล้วนะและเข้ามาเป็นครอบครัว World กับเรานะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับและไว้ติดตามกันในครั้งต่อๆไปเกี่ยวกับวิดีโอนะครับ